ครับเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมกับพี่สุชาติอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุบลราชธานี เรามาทำอะไรครับพี่
วันนี้เราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในงานมอเตอร์โชว์ฮะของตัวแทนเรารายใหญ่นะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ตัวแทนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราก็มาออกบูธมอเตอร์โชว์ที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับตรงนี้เป็นส่วนในส่วนของลานหน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะครับซึ่งตรงนี้จะมีบูธของมงคลคาร์เซ็นเตอร์
ครับ อ่าก็จะมีรถ
จอดอยู่ด้านนอกเลยด้านหน้าเลยนะใครใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นมีรถจอดเยอะๆมีรถทุกรุ่นนะครับ
ใช่ มีรถจอดขายให้เลือกทุกรุ่นครับ
และนอกจากลานด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีบูธอยู่ด้านในอีกบูธหนึ่งพร้อมกับแคมเปญพิเศษแน่นอนงานนี้ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์และนอกจากนั้นก็ยังมีชุดแต่งอะไรนะครับพี่
เป็นราคาพิเศษ ก็จะมีชุดแต่งของ Iron Man เราทั้งหมดเลยนะครับ งานนี้เราก็จะมีมาก็มีพวกช่วงล่างอ่า accessory camping นะครับเรามีหลากหลายนะครับ งานนี้เราจัดราคาพิเศษให้
ครับสามารถเข้ามาเลือกชมได้และนอก
สั่งจองในงานนี้ได้ครับระหว่างวันที่
ครับแล้วก็ นอกจากลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีแคมเปญอื่นอีก
อีกมากมายครับอีกมากมาย
ครับมีมีทั้งแจกทั้งแถม
ครับ
ทั้งส่วนลดนะครับยังไงก็เชิญชวนแฟนเพจหรือว่า
ครับก็จะท่านที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแฟนเพจ Iron Man นะครับยังไงเข้ามาชมมาพูดคุยกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าแห่งนี้ได้นะครับจนถึงวันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ครับผม
นะครับโปรโมชั่นก็จะอยู่ในช่วงระหว่างวันนี้นะครับ
นะครับ นะครับมารับโปรดีๆได้นะครับในบูธมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไอรอนแมน สี่คูณสี่ อุบลราชธานี
ครับมาสั่งจองไว้ก่อนได้ครับผมแล้วก็
นะครับ ครับสั่งจองในงานครับ
สั่งจองในงานจะได้ราคานี้นะครับมาชมรถตัวอย่างได้นะฮะในบริเวณบูธในห้างนะครับเราจะมีรถตัวอย่างที่จะมีจอดกลางเต็นท์มีรถให้ดูว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับ
ครับ ครับมามาดูรถสวยๆซื้อรถพร้อมชุดแต่ง
ครับซื้อรถพร้อมชุดแต่ง
นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์พร้อมชุดแต่งไอรอนแมน สี่คูณสี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าด้านในอีกนะครับจะอยู่ที่
ด้านใน
ชั้นหนึ่งลานอเนกประสงค์เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีในบูธมงคลคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยวไปด้วยกันครับ
ชั้นหนึ่ง ครับ
ปรับแต่งช่วงล่างเลยเข้ามาปรึกษา
อ๋อ ไม่เคยเห็นรถที่เอาไว้แคมปิ้งจะมีเหมือนแบบเป็นตัวเอ่อเป็นตัวแคมป์อะค่ะเป็นตัวโดมอะแล้วตัวเป็นบ้านไว้คล้ายรถเลยอย่างนั้นเลยหลังคารถอย่างนั้นเลยไหมคะ
เป็นบ้าน หลังคารถ ใช่ฮะหลังคา
แล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นแบบนั้นเลยก็คืออยากรู้แต่งก็ถามพี่เขาได้
ถูกต้อง ใช่
โอ้จริงเหรอคะ
อันนั้นแค่อุปกรณ์ตกแต่งครับพี่นะ
ค่ะ
ระบบช่วงล่างมันเป็นโช้คเป็นสปริง
อ่า
รถเราขับไม่นิ่มอยากให้มันนิ่มอยากให้มันเกาะถนนเร็วๆก็ทำได้
เออทำยังไงคะ จริงเหรอคะ
ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่
โอ
ให้ดีกว่าเดิม
้
ใครที่สนใจจะมาดูรถสภาพสวยๆ มีแคมเปญดีๆแน่นอนครับอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วนอกจากแคมเปญส่วนลดต่างๆของรถในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแล้วนะครับก็ยังมีแคมเปญพิเศษแน่นอนจาก Iron Man ครับผมทุกรายการสินค้าของ Iron Man ทุกรายการ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้คือแคมเปญแรกนะครับแค่แค่เอาแค่แคมเปญแรกก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Iron Man ทุกรายการนะครับแต่นอกเหนือจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้นอีกเข้ามาดูที่บูธได้นะครับวันนี้ผมจะมีสินค้าวางอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวติดตามหลังจากนี้ไปนะครับเราจะมีสินค้า Iron Man แบบ ทุกรายการโชว์อยู่ในเต็นท์มงคลคาร์เซ็นเตอร์แน่นอนครับ เดี๋ยวมาชมกัน